Hello student พบกันอีกครั้งกับรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ที่น่ารักกันทุกคน ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ให้ Student เข้าไปทำลับสมองในแอปพลิเคชัน WordWall ตามลิงก์ที่ Teacher แนบให้ได้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ให้ Student เตรียมปากกาสี ดินสอ หรือปากกา เพื่อเป็นอุปกรณ์วงวาดขีดเขียน หรือเลคเชอร์ ในเนื้อหาที่มีความสำคัญด้วยนะคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ก็คือ แผนที่ แผนผัง และสุดท้ายก็คือภาพถ่ายนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแผนที่ แผนผัง และภาพถ่ายนั้น มีประโยชน์ต่อตัวเราเองยังไงบ้าง ไปกันเลยค่ะ อันดับแรก เรามาดูความหมายของคำว่าแผนที่กันนะคะ แผนที่คือการแสดงส่วนต่างๆ บนพื้นผิวโลก ทั้งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติ และที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยแสดงบนวัตถุแบนราบ เช่น กระดาษ โดยมีการย่อส่วนให้มีขนาดเล็กลง มีสัญลักษณ์แทนของจริง ซึ่งแผนที่ทำให้สามารถรู้ว่าสถานที่สำคัญต่างๆ ตั้งอยู่ตำแหน่งใด และสามารถนำทางเราไปยังสถานที่ต่างๆนั้นได้ และ Teacher ก็จะพา Student มาดูตัวอย่างแผนที่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go องค์ประกอบของแผนที่ที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ ชื่อของแผนที่นะคะ Student สังเกตตัวหนังสือสีเหลืองและมีกรอบสีแดงนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของชื่อของแผนที่ แผนที่นี้ชื่อว่า แผนที่ท่องเที่ยว เมืองพิชัยนั่นเองนะคะ องค์ประกอบต่อไป Student สังเกตซ้ายมือล่างสุดนะคะ จะเป็นมาตราส่วนของแผนที่ที่ทำขึ้นนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างมาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น อันนี้ก็คือ หนึ่งต่อห้าหมื่น ก็คือระยะทางนั่นเองนะคะ ระยะทางนั่นก็คือระยะทางจริง และก็ระยะทางในแผนที่นั่นเองนะคะ องค์ประกอบต่อไปก็คือ สัญลักษณ์บนแผนที่ อย่างเช่น สีเขียวๆเล็กๆนะคะ ก็คือต้นไม้ หรือถ้ารวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ ก็อาจจะเป็นป่าไม้นะคะ ต่อไปอันดับที่สอง สีฟ้าก็จะแทนแม่น้ำหรือสระน้ำนะคะ ส่วนสีขาวบนแผนที่ที่มีเส้นปะสีเหลือง นั่นก็คือถนนนั่นเองนะคะ องค์ประกอบต่อไปก็คือทิศทางนั่นเองนะคะ เข็มสีแดงจะชี้ไปทางทิศไหนเอ่ย ทิศไหนคะ ของแผนที่ ถูกต้องแล้วค่ะ เข็มสีแดงจะชี้ไปทางทิศเหนือ ฉะนั้นทิศเหนือคือตัว N นั่นเองนะคะ ส่วนทิศใต้ก็จะตรงข้ามกับทิศเหนือ จะเป็นเข็มสีขาวนั่นเองนะคะ ก็คือตัว S ส่วนทิศตะวันออกนั่นก็คือตัว E นะคะ ส่วนแทนทิศตะวันตกนั่นก็คือตัว M ในสัญลักษณ์ของแผนที่นะคะ ถ้า Student รู้จักสัญลักษณ์ต่างๆบนแผนที่แล้วนั้น ก็จะทำให้ Student ดูแผนที่เป็น และสามารถใช้เส้นทางตามแผนที่ได้ถูกต้อง และไม่มีการหลงทางแน่นอน
ต่อไปเรามาดูความหมายของแผนผังกันนะคะ แผนผังจะมีความหมายแตกต่างกับแผนที่นะคะ และมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันกับแผนที่ ให้ Student เตรียมปากกาสี ดินสอ หรือกระดาษเพื่อเลคเชอร์ไว้ด้วยนะคะ แผนผังคือ การย่อส่วนสิ่งต่างๆ บนพื้นที่ลงกระดาษหรือวัสดุอื่น เพื่อให้ทราบที่ตั้งของสิ่งเหล่านั้น อย่างเช่น แผนผังของชุมชนนะคะ ให้ student คิดตามว่า แผนผังในชุมชนของ student จะมีอะไรบ้าง วันนี้ Teacher จะพา student มาสร้างแผนผังชุมชนกันนะคะ ให้ student เตรียมปากกาและกระดาษรอ Teacher เลยนะคะ เตรียมปากกาสีเพื่อระบายสีสถานที่ต่างๆ และเตรียมดินสอหรือปากกา เพื่อเขียนชื่อสถานที่นั้นๆ ว่าชื่อว่าอะไร และตั้งอยู่ที่ใดนะคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go!
ผังชุมชน ในภาพคือ ตัวอย่างแผนผังชุมชน จะแสดงตำแหน่งและสถานที่ต่างๆ เช่น หนึ่ง โรงเรียน สอง ถนน สาม บึงน้ำ สี่ สถานีตำรวจ ห้า ที่ว่าการอำเภอ เป็นต้น และน้องๆจะรู้ได้อย่างไรว่าสถานที่ต่างๆอยู่ในทิศทางใดบ้าง เราดูได้จากเข็มทิศที่มีสี่ด้านคือ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกนั่นเอง เรามาดูความสัมพันธ์ของสถานที่ต่างๆในชุมชนกันครับ เช่น ตลาดตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสวนสาธารณะ วัดตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของสนามกีฬา น้องๆตอบได้ไหมครับ ว่าสถานที่ใดอยู่ไกลจากโรงพยาบาลมากที่สุด ตอบได้ไหมเอ่ย ที่อยู่อาศัยนั่นเองครับ
ต่อไปเรามาดูความหมายของคำว่าภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายก็คือ ภาพที่แสดงลักษณะของสถานที่หรือสิ่งต่างๆด้วยภาพ ในภาพเสมือนจริง อย่างเช่น ภาพตลาด ภาพวัด ภาพโรงเรียน อันนี้เป็นต้นนะคะ จะสามารถบันทึกภาพได้จากกล้องถ่ายรูป โทรศัพท์มือถือ หรือเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ต่อไป Student ช่วยกันตอบคำถามด้วยนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงกิจกรรมส่งท้ายกันแล้วนะคะ น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันค่ะ ให้น้องๆตอบคำถามจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปในวันนี้ให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ หนึ่ง ภาพที่เห็นต่อไปนี้เป็นภาพสิ่งใด แผนที่ สอง ภาพที่เห็นต่อไปนี้เป็นภาพสิ่งใด แผนผัง สาม ถ้าต้องการลักษณะของอาคารและสถานที่ในชุมชนอย่างง่าย ควรจัดทำสิ่งใด ภาพถ่าย สี่ ด้านบนของแผนที่คือทิศใด ทิศเหนือ ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วค่ะ หนึ่ง ภาพที่เห็นต่อไปนี้เป็นภาพสิ่งใด คำตอบที่ถูกต้องคือแผนที่แสดงที่ตั้งตำแหน่งต่างๆในชุมชนค่ะ สอง ภาพที่เห็นต่อไปนี้เป็นภาพสิ่งใด คำตอบที่ถูกต้องคือแผนผังที่แสดงที่ตั้ง สาม ถ้าต้องการแสดงลักษณะของอาคารและสถานที่ในชุมชนอย่างง่าย ควรจัดทำสิ่งใด คำตอบที่ถูกต้องคือภาพถ่ายที่เป็นการแสดงลักษณะของสถานที่อย่างง่ายๆ สี่ ด้านบนของแผนที่คือทิศใด คำตอบที่ถูกต้องคือทิศเหนือ
Teacher หวังว่าความรู้เรื่องแผนที่ แผนผัง และภาพถ่ายจะทำประโยชน์สูงสุดให้แก่ Student เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านแผนที่ การถ่ายภาพเพื่อเป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เองนะคะ ก่อนจากกันไป Student อย่าลืม ออกไปข้างนอก สวมแมส ล้างมือด้วยเจลบ่อยๆ และสุดท้าย อย่าลืมทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet ตามลิงก์ที่ Teacher แนบให้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ